ช่องชาร์จหลังนะ ช่องชาร์จหลัง นี้จะเป็นของตัว Legender นะครับ ก็จะมี ตัว USB นะครับ ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะ หรือว่าชาร์จ อุปกรณ์ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่มันเป็นช่องชาร์จแบบ USB แท็บเล็ต โน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับ สินค้ามันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะมี ชุดตัวนี้ แล้วก็ มีชุดสายไว้ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีว่า ถอดเปลี่ยนยังไงจากอันเดิม สมมุติว่า อันเดิมเป็นแบบนี้ พอเห็นไหม ที่เป็น ช่องชาร์จ 12 โวลต์ ถ้าของรุ่น ปี 15 16 อะไรนะครับ แล้วก็อยากได้ ตัวนี้ไม่รู้ว่าไปทำอะไร นะครับ อยากจะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวอย่างนี้ เพื่อผู้โดยสารด้านหลังก็จะได้ ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย เดี๋ยวเรามาสอนวิธีบอกวิธีการเปลี่ยนกัน นะครับ ก่อนอื่น ที่รถเรานะครับ ถ้าเราเข้ามาดูตรงช่องที่ใส่มันเนี่ย เราจะเจอแผ่นยางอยู่แผ่นหนึ่งนะครับ แผ่นยางรองกันลื่นอยู่ด้านใน เรา ถอดแผ่นยางนั้นได้เลย มันวางไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ถอด ออกมาปุ๊บเราจะเจอน็อตอยู่หนึ่งตัว ไม่รู้มองเห็นไหม เจอน็อตหนึ่งตัวทำการถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับ ใช้ไขควงธรรมดานะครับ ถอดมามีน็อตอยู่ตัวเดียวนะครับ จากนั้นพอเราถอดน็อต ตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทำการงัดฝาข้างนี้ นะครับ จากนั้น ให้เราหา ตัวงัด มางัดมันได้เลยนะ แหย่เข้าไป สองข้างเลยนะครับ อย่าลืมถอดน็อตข้างบนออกก่อนนะครับ ก็สามารถดึงมันออกมาได้ เวลาเราดึงมันออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นก็คือ อันนี้มันไม่มีนะ เดี๋ยวผมจะบอก ตัวนี้มันจะมีช่องเสียบไฟ 220 อยู่อันหนึ่งมันก็จะมีปลั๊ก ก็ถอดปลั๊กออกนะครับ เป็นซ็อกเก็ตเสียบ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวที่ ชาร์จไฟตัวนี้ มันก็จะมีปลั๊ก ก็ถอดออก ถอดเสร็จ เดี๋ยวเราจะมาจัดการตัวนี้กันต่อนะครับ หลังจากที่เราถอดฝา ตัวเดิมออกมาได้นะครับ ให้เราดูบริเวณนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่2ตัว น็อตอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ข้างนี้ตัวหนึ่ง นะครับ ใช้ไขควงขันมันออกมานะครับ ขันออกมาขันน็อตยึดออกมาเสร็จ ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีเดือยอยู่นะครับให้งัดเดือยขึ้น มันจะเป็นกิ๊บเป็นเดือยนะครับพอเราถอดน็อตงัดเดือยเสร็จปุ๊บ ไอ้ตัวนี้เราก็จะสามารถดึงออกมาได้เลย หลังจากที่เรางัดนะครับมันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้ออกมาได้แล้ว ที่มันติดอยู่ก็คือเดือยตรงนี้นะครับ มันเป็นเดือยถ้าเรา ให้เอาไขควงเข้าไปแหย่มันก็จะ ลงไปได้ สามารถงัดออกมาได้นะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว เมื่อเราถอดตัวนี้ออกมาได้แล้วเนี่ย จริงๆแล้วอันนี้ทั้งอันเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วนะครับถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ ไปเอาตัวที่ท่านซื้อไป คือตัวนี้ ตัวที่ท่านซื้อไปนะครับ ตัวนี้ จริงๆมันยึดกันด้วยเดือยจริงๆ ไอ้น็อตตรงนี้ที่ผมบอกทีแรกถ้าไม่ถอดก็ได้นะแต่ว่ามันจะงัดยากนิดนึงแต่ถ้าถอดมันก็จะงัดง่ายหน่อยแต่ว่าถ้าถอดไปแล้วก็ เอานำมันมาใส่เข้าเหมือนเดิมลักษณะมันจะเป็น ลักษณะมันอันเดียวกัน ก็มีน็อตยึด นะครับนี่ตัวใหม่ น็อตบริเวณนี้มันยึดตำแหน่งเดียวกันนะครับ จากนั้น ประกอบได้เลยนะครับ สามารถเอาตัวเนี้ย เสียบเข้าไป ลอดสายมันเข้าไปก่อนนะครับ ก็ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะเห็นสายตรงนี้จากเดิมที่เราถอดมานะครับที่เราถอดมา ก็เอาสายเดิมนั่นแหละครับไปเสียบ แทน นะครับไปเสียบเข้าตำแหน่งเดิมแค่นี้ไฟมันก็มาแล้วนะเพราะว่าไฟตำแหน่งเดิมมันคือไฟตรงที่12โวลต์ที่ เหมือนที่จุดบุหรี่นะครับ จากนั้น เอาไปประกอบ หลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะยึด เข้าไปมันเป็นกิฟต์เฉยๆนะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้ว สายนี้ก็เอาไปเสียบเข้ากับสายเดิมนะครับ ส่วนปลั๊กตรงนี้ก็ไปเสียบ เหมือนเดิมแค่นั้นเองครับแล้วก็ ใช้งานได้แล้วเราก็ประกบมันเข้าไปได้เลยนะครับมันเป็นหมุดยึด แล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยว่ามันเข้าดีไหมนะครับ เมื่อประกอบแล้ว เราก็มา ใส่น็อตเหมือนเดิมนะครับน็อตตัวที่เราถอดไปที่แรก ใส่น็อตเข้าไปแล้วก็เอาลูกยางไปแปะ วางไว้เหมือนเดิมพอดี ยางกับไอ้นั่นผมหาไม่เจอแล้วไม่รู้มันไปอยู่ไหนแต่ถ้า รถท่าน เดิมๆอยู่มันก็จะมีตัวนี้อยู่นะครับ นี่คือวิธีติดตั้ง ช่องชาร์จของ Legender นะครับอันนี้ตรงรุ่นของ Legender นะมันจะใส่เข้า พอดี คนที่นั่งด้านหลังก็จะ สามารถใช้งาน ชาร์จ 2.1 แอมป์ได้เลยนะครับ ก็ วิธีประกอบติดตั้งก็ ประมาณนี้นะครับไม่ยากนะครับ อยู่บ้านว่างๆสามารถเอาไปทำเองได้ นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ ชลบุรี Accessory นะครับ ยังไงฝาก กดติดตามกันด้วยขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่จะมีมาแนะนำตัวไหนเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับขอบคุณครับ